เมื่อกี้พ่นนี่ได้หกดอก
เดี๋ยวเอาไปโชว์เมีย
เออ โชว์เมีย ขอหอมแก้มหน่อยวันนี้บอก
เต็มตะกร้าเลยบอก
สวัสดีครับผม เดี๋ยวเจอกันตอนคืนที่เก่าเด้อครับผม มาคนเดียวก็เก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศวังเวงวังเวงเด้อพี่น้อง กับค่ำกลางคืนครับ เมื่อคืนนี่ฝนรินมาน้อยๆเด้อพี่น้อง มีดินก็เปียกๆนี่เบิ่ง นี่ครับ หลักฐานของน้ำฝนน้อยๆ ตกมาน้อยๆเด้อครับ แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของเห็ดไข่นะครับ เขาออกเพราะว่ามันดินมันแห้งมันแล้ง เห็ดอื่นเขาจะบ่ค่อยออก แต่ว่าป่าปีนี้ก็รู้สึกว่าเห็ดอย่างอื่นสิบ่ค่อยออกเด้อครับ ส่วนมากสิมีแต่เห็ดไข่กับเห็ดระโงก แต่ออกบ่หลายเด้อพี่น้อง ออกแบบประปรายครับผม เห็ดอย่างอื่นนี่บ่ค่อยออกเลยครับปีนี้ เดี๋ยวก็ลุ้นนำกันครับว่าสิได้บ่มื้อนี้ ว่าสิหมาน ว่าสิพอได้ต้มได้แกงบ่ ไปลุ้นกันเลยครับผม ช่วงนี้ก็ประมาณตี 4 เด้อครับ ตี 4 กว่าๆ เจอเห็ดไข่ดอกนี้พี่น้อง ฝนตกน้อยๆพี่น้อง ไอ้ตกริน ตกพอแต่ไอ้ยางผ้าเปียกก็ดีแหละ เปียกไปได้ เปียกเพราะว่ามันมีน้ำเกาะอยู่นำต้นไม้ พี่น้อง ดอกงามอยู่ด้วยครับ ไข่ ยังบ่ได้เอาใบตองมาฮองตะกร้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเห็ดจักหน้อยก่อน จะค่อยสิเอามาฮองทีหลัง เจอแล้วสองดอกนี่ ไข่หลังแตกพี่น้องมาดู เห็ดแล้งๆก็สิดอกเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง ดอกสิแตกๆแห้งๆ พี่น้องสิถามว่าคือได้มาคนเดียว สาวจิมคือบ่มานำ ก็ผมให้เขาพักผ่อนซื่อครับ บ่ให้เขามานำ สี่ดอกกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นนำกันต่อครับผม กำลังงามๆเลยพี่น้อง ใกล้ๆกันเด้อครับ หลังแตกเลย <laughs> เห็ดไข่แรงๆเป็นแบบนี้แล้วนี่ หลังยีแตกๆแห้งๆ จูงงามเลยครับ นี่พี่น้องดอกนี้ โอ้ยเมื่อวานนี้ผมก็มาครับแต่ผม บ่เห็นเห็ดดอกนี้ นี่พี่น้อง มาเมื่อวานนี้น่าจะพอดีเลยครับนี่ เบิ่งพี่น้องเมื่อวานนี้ผมมาแต่ผมบ่เห็นครับ ใบตองมันใหญ่เด้อครับพี่น้องใบใหม่ใหญ่เป็นใบตองครับ ต้องเบิ่งดีๆ ดอกงามเลย ดอกใหญ่เด้อครับนี่ โอ้กระบุงคือกินจน เหลือน้อยๆเด้อพี่น้อง ฝาก็ยังบ่ทันแจ้งเด้อครับ ได้น้อยได้หลายก็ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเพราะว่า เห็ดก็ออกบ่หลายเด้อครับ บางทีคนก็เข้าป่าคืนหนึ่งก็หลายๆรอบเด้อครับ แต่ส่องเห็ดยามคืนนี่มันจะส่องง่ายเด้อพี่น้องหาง่าย เพราะว่าเห็ดมันสะท้อนกับแสงไฟครับผมเห็ดพวกเห็ดสีขาวนี่ที่สะท้อนกับแสงไฟ เวลาเราแนม เวลาเรามองมันสิมองง่าย จูมหน่อยๆพี่น้อง งามๆเลยพี่น้อง ได้แต่เห็ดไข่เด้อครับมื้อนี้ ได้บ่คันหลายปานใดพี่น้องจักสิได้ส่ำใดเด้อครับมื้อนี้ ถือว่า เห็ดเบาบางเติบอยู่ เห็ดนาแลนะครับ ขนาดเห็ดนาแลยังเป็นแตกๆแฮงคือเห็ดไข่เลยพี่น้อง มันเป็นมาก็เจอเรื่อย เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงนี่ก็ดอกซ้ำๆกันกับเห็ดไข่เลยครับ กำลังแตกแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะแก่เกินครับบ่เอา ไว้ก็เป็นเชือก เห็ดไข่ นี่เป็นตะไคร้เลยครับ แต่ก่อนโพนแถวๆนี้นี่อู้หลายแฮงเลยพี่น้องเห็ดไข่ สองดอกเลยพี่น้อง แม่ลูก ตอนนี้ก็ใกล้แจ้งแล้วพี่น้องฟ้าเริ่มสางแล้วครับ นี่มันไกลเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง หลังแตกเลยครับเห็ดดู เห็ดนาแล้งจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนี่ สิบ่ค่อยสวยงามปานใดครับรูปร่างสิแปลกๆจักหน่อย บรรยากาศยามเช้าๆนะครับอากาศดี อากาศเย็นสบายเด้อพี่น้อง เขียวหยงเลย มีจูมพร้อม เก็บจูมก่อนพี่น้อง เบิ่งนี่ หลังเขียวปึ๊ดเลยครับ งามเลยครับ อันนี้เป็นตอไม้พะยูงนะครับ ตัวนี้เป็นเห็ดซีนครับผม เห็ดซีน แถวลาวนะครับ เขากินกัน แต่แถวนี้เขาบ่รู้จักกิน มื้อนี้ก็ได้แต่เห็ดไคเลยเด้อพี่น้อง ล้วนๆเลยครับผม ได้แต่เห็ดลังเหลืออยู่ดอกหนึ่งดอก ส่วนมากก็ได้แต่เห็ดไค ก็อาจสิบ่ได้ตัดขาให้พี่ให้น้องเด้อ เบิ่งเด้อครับ เพราะว่าผมอุปกรณ์มันบ่พร้อมครับผม อุปกรณ์บ่พร้อมก็เลยเก็บแล้วก็ตัดต่างหาก ตัดขาแล้วก็มาใส่ตะกร้า อาจสิบ่ได้เฮ็ดครบสมบูรณ์แบบปานใดเด้อครับ กำลังจูมงามๆเด้อพี่น้อง อีกทางในก็มี การถ่ายคลิปมื้อนี้ก็สิบ่สมบูรณ์แบบปานใดเด้อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับ อาจสิบ่ได้ตัดขาสิอาจก็บ่ได้ตัดเด้อครับ แต่ผมก็ตัดอยู่แหละแต่ผมมาตัดทีหลังนะฮะบ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับ อาจสิบ่สมบูรณ์แบบปานใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ บางคลิปก็ส่วนมากถ้ามาสองคนก็สิเฮ็ดได้ดีจักหน่อยเด้อครับถ้ามาคนเดียวก็ประมาณนี้แหละ เพราะอุปกรณ์ผมบ่ค่อยพร้อมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพยายามปรับปรุงกันไปเรื่อยๆเด้อครับผม โงกเด้อพี่น้อง โอ้เห็ดละโงก จะรีโตนเห็ดเนาะพี่น้องดู <laughs> ส่ำนี้ก็พอเอาได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเข้าบ้านครับผม ตอนนี้ก็ เกือบๆสิ1 โมงแล้วมั้งครับ งามเลยครับ ทิ้งท้ายเด้อพี่น้อง ดอกงามๆเลยครับ
มาก่อนจะเสร็จผมเลย
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง งามๆเลย บนนี้ได้5-6ดอกด้วยครับ
นั่น ไม่เป็นนั่น
ดอกนี้เกือบเน่า ก็เกือบเน่าแต่เกาได้เนาะนี่ไหม นี่พ่องามๆอยู่
งามอยู่
ใช้เห็ดเจ้า
นี่ได้ทำนี่แหละ
อู้ละโงก
ละโงกไง
จะจูมก็ยังไงเนาะนั่นเนาะ
โอ้ถ้าจูมีใหญ่แท้ๆเลยเด้
บ่ได้เข้าไปในนี่บ่ นี่ไหมในนี่ไหม
บ่ ผมไปจอดรถน้องตะตุนแล้วก็
โอ้
ดิ่งไปน้องลุงแล้วก็กลับมา
ผมบ่ได้ไปทางพู้นโดนแล้วขี้คร้านไป คนคือสิหลายโพดนะ
คนคือหลายแต่มื้อนี้ตอนดึกตอนผมมาตี 2กว่า
มีคนบ่
เสียงคนเซลสะเซลสะอยู่
บ้านสกุดบ้านนี่แหละ
ก็บ้านเฮานี่แหละ
แม่นบ้านเฮานี่แหละเออ
เสียงพวกทูนพวกหยังบ่
เออแม่นแม่นแม่น
แล้วมาจะตี 4เบ็ดหมดนั่นเลยก็ได้หลายกว่านี้หน่อยแหละเลยกลับเอาไปเปลี่ยนตะกร้าใหม่มา
<laughs> เออข้ามายืนดูให้ดอกหนึ่ง
เออ <laughs> ขอบคุณครับ
นี่ <laughs> ข้ามายืนดู <laughs> เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไข่เลยให้เฮ็ดไข่เพิ่นดอกหนึงนะครับให้ไปป่น
น่าจะเห็นละงู
แต่เห็ดละโงกเอาไปตำใส่เห็ดไข่อู้นี่เนาะยอดผักติ้วเนาะกำลังขึ้นนี่ไหม
ผักติ้ว
เนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลย
มาเด็ดประจำเลยมันจะขึ้นงาม
เออแมนแมนแมนถ้าเอาบ่เด็ดเลยมันก็บ่ขึ้น
ถ้าบ่เด็ดเลยบ่ขึ้น
นี่มันกำลังขึ้นเต็มเลย
ผมจะมาเด็ดตรงนี้ประจำแล้วก็ดูโพนนี้แล้วก็มีเนี่ยโพนนั่นเดี๋ยวจะไปดูโพนนั่น
เนี่ยไม่ต้องไปแล้วผมจะไป
เดี๋ยวเจ้าไปถ่ายเด้อ
เฮ็ดก่อนพี่น้อง เมื่อกี้พ่นนี่ได้6ดอกเด้อครับ6ดอกให้เพิ่นไปดอกหนึ่ง เนาะเก็บไปเก็บมากอะมานอยู่ว่าสิกลับบ้านเลยแวะเขามาเบิ่งก็ได้อยู่เด้อครับ6ดอกเด้อครับพ่นหน่อยๆพี่น้อง นี่ครับ งามๆเด้อครับมื้อนี้ เก็บไปเก็บมาก็ได้แล้วได้แน่อยู่
มันโกนยัง
ละโงกเหลืองพี่น้องเอามาเก็บเอาแม่ นี่เห็ดเพิ่นเห็นนะครับเลยมาเพิ่นให้มา แล้วจนมันบานเนาะ
มันบานแล้ว
ถ้าไปล้างมันก็สิบ่เสียบ่
ยังบ่เสียดอก เพราะฝนมันบ่ตก มันยังแข็งอยู่
แม่นอยู่ มันบ่โดนฝน
มันบ่โดนฝน
หลายดอกตัวนี้แหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พู้นทางในพอดีครับ โอ้
นู่น
มันบานเบิดเนาะ
ทางนู่นอีกนี่ มันบาน
เห็ดมันบานหมดเลย แม่น มีแต่ไปหมกตำแจ่วแล้วเนาะ
<laughs>
ดอกมันบาน
ครับ วันก่อนมาเก็บยังจูมๆ เลย แต่เมื่อวานไม่ได้เข้ามา
โอ้ย แค่วันเดียวมันก็บานแล้ว บ่ต้องหลายวันหรอก
เมื่อวานก่อนเนี่ยเก็บแค่นี้
เจ้าได้ละโงก ข้อยได้เห็ดไข่ ได้เห็ดคนละอย่าง โอ้ มันบานหมดเนาะ ถ้าเมื่อวานนี่กำลังจุ่มเลยเนาะ
ถ้าเมื่อวานกำลังสวย
เมื่อวานผมก็เดินมา แต่ผมบ่ได้เดินเข้ามาลึกปานนี้
บ่
แม่น
แต่มันก็ยังพอกินได้อยู่ดอก
ได้อยู่
มันบ่โดนฝน
แม่น ถ้าโดนฝนเอาบ่ได้เด้นี่
ถ้าโดนฝนหนักนี่บ่ได้
โดนฝนนี่เปื่อยหมดเลยแหละ
เปื่อย
แหม บ่เหลือเต็มตะกร้าเลย มีแต่ดอกบาน
บ่ เดี๋ยวเอาไปโชว์เมีย
เออ ไปโชว์เมียว่ะ ขอหอมแก้มหน่อยวันนี้บ่
โอ้ เต็มตะกร้าเลยบอกนี่
<laughs> พี้ทั้งพี้อีก
ได้ มีแต่ดอกบาน
โอ้ ตัวนี้จะโรยเนาะนี่แหม โอ้ ก็หลายดอกตัวหมู่เดียว ถ้ามันจุ่มงามเลยเนาะ
เนี่ย
มันเป็นสิบๆ ดอกเนาะ
เก็บไอ้ วันก่อนเนี่ยเก็บได้หลาย มันยังจูมๆ อยู่ แต่เมื่อวานไม่ได้เข้า คิดว่าหมดแล้วด้วย ก็เลยไม่ได้มา
บานหมดเลย
ที่ไปส่งน้ำ โอ้ อันนี้
ตัวนั้นเฒ่าแล้ว
โอ้ เฒ่าแล้ว เอา
เอาไปเป็นเชื้อ เอาไปก็บ่ได้กิน
เอาไปก็เสียเฉย
เสียดายเนาะ มันบานหมดเนาะ
ครับ โอ้ ถ้าเข้ามาเมื่อวานนี่ เมื่อวานรีบไปส่งน้ำ เลยไม่ได้เข้ามาตรงนี้
เอาแล้ว เต็มตะกร้าแล้ว
เต็มตะกร้าแล้ว
ดูว่าเขามาเก็บทีหลังเต็มตะกร้าเลยพี่น้องดู นี่ของผมบ่เต็ม แต่มีแต่เห็ดไข่
มีแต่เห็ดเฒ่า
ของใครสวยกว่ากันนี่
ของผมสวยกว่า บ่ สีเหลืองเนาะ
<laughs> สีเหลืองสวยกว่าวะ พาพี่น้องลุ้นต่อจักหน่อยครับผม นี่พี่น้อง ดอกเดียว โอ้ย สิหายากจักหน่อยเด้อพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นได้ก็มีแต่ดอกบานนะครับ ถ้าแม่นฝนตกใส่ก็คือสิเอาบ่ได้ ฝนมันบ่ตกใส่ครับ มันก็เลยเอาได้ เดี๋ยวที่นี่เข้าบ้านแท้เด้อพี่น้อง ก็ได้เพิ่มมาห้าหกดอกครับผม แต่เห็ดไข่เนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจตลอดมานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ